ดูดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดในราศีสิงห์กันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดชะตาท่านช่วงสิ้นปีกันนะครับ ว่าชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยหากเพื่อนๆคนไหนอยากทำ wallpaper สวยๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้ wallpaper เลือกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ คนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาของท่านในตอนนี้นะครับ จนถึงสิ้นปีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงชะตาชีวิตที่สู้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงเนี้ย เหนื่อยๆท้อๆนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดาวชะตาของท่านเนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยยังเป็นนิจอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเล็งกับพระพฤหัสบดีนะครับ พระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษ ส่วนดาวประจำตัวของท่านตอนนี้อยู่ในราศีตุลนะครับ เรียกได้ว่าไม่เสียมากเท่าไหร่นะครับ จะคิดจะทำอะไรเนี่ยต้องรอบคอบนิดนึงนะครับ ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ ลดความรวดเร็วลงนิดนึงนะครับ เอาชัวร์เอามั่นใจแล้วค่อยลุยนะครับ เอาให้มั่นใจที่สุดแล้วค่อยไปนะครับ อย่าเร่งอะไรจนเกินเหตุนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากๆที่ท่านจะ อ่า อาจจะไม่ครบถ้วนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ ในเรื่องของเรื่องการเงินนะครับ ตอนนี้เนี่ยดวงชะตาของท่านมีสิทธิ์รับทรัพย์รับเงินทองนะครับ เพราะสังคมนะครับ เพราะความสำเร็จการงานของตัวท่านเองนะครับ ใครที่เกิดราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ย ต้องเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ แล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ พยายาม อ่า ประนีประนอมนะครับ อย่าแข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ บางคนเนี่ยบอกว่า อ้าว ดาวศุกร์เป็นนิจเนี่ยเข้ามาที่ภพการเงินก็จริง แต่ว่ามันจะได้เหรอ จริงๆคือได้นะครับ แต่ว่าเราอย่า อ่า แข็งเกินไปนะครับ บางครั้งเนี่ย บางงานเนี่ยเราต้องยอมนิดหนึ่งนะครับ จะได้ได้งานได้เงินนะครับ บางงานเนี่ยเราต้อง อ่า อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ คุยกับคนบางคนบางคนเนี่ยเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ต้องพยายาม อ่า ซอฟต์ๆลงหน่อยนะครับ ถึงจะดีกับตัวคนที่เกิดในราศีสิงห์เองนะครับ อันนี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านล้วนๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เรื่องการเงินของท่านเนี่ย ท่านต้องเจรจาให้เป็นนะครับ ต้องฝึกพูดนะครับ เรียนรู้เรื่องการพูดนะครับ ใน YouTube ใน TikTok เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ลองฝึกเรียนรู้เรื่องการพูด การเจรจา การต่อรอง การสื่อสารนะครับ แล้วจะมีสิ่งดีๆกับตัวท่านนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับอ่ะพระเสาร์เล็งรักเลยนะครับก็คนที่โสดเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยไม่ค่อยเสียเยอะเท่าไหร่นะครับคนโสดเนี่ยเรียกได้ว่าจะมีคนเข้ามาคุยจะมีคนเข้ามาอ่าทำความรู้จักนะครับหรือเราไปทำความรู้จักเขาก็ได้นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องรอคนอื่นเข้ามาฝ่ายเดียวเราเป็นฝ่ายรุกเข้าไปคุยหาคนอื่นได้นะครับเราทักไปหาเขาก็ได้นะครับมีโอกาสที่จะมีคนคุยนะครับเป็นคนต่างถิ่นนะครับอาจจะต่างจังหวัดจนไปถึงต่างประเทศอาจจะไปถึงต่างชาติต่างภาษาเลยนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยเราอยู่ในภพมรณะก็เรียกได้ว่าอาจจะได้คุยกับคนที่อยู่ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนนะครับในเรื่องของคนโสดเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าจะมีคนเข้ามาคุยคนเข้ามาอ่าในชีวิตพอสมควรหรือเราเข้าไปในชีวิตเขาก็ได้นะครับส่วนเรื่องของคนที่มีแฟนแล้วนะครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยเรียกได้ว่า ต้องประคับประคองกันไปนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอ่าเราอาจจะรู้สึกว่าเขามีความอ่าแข็งๆนิดหนึ่งนะครับเขาอาจจะ ตามใจตัวเองนิดหนึ่งนะครับก็บางเรื่องก็ต้องยอมได้ก็ต้องยอมไปก่อนนะครับเพราะว่าความรักเนี่ยมันคือต่างฝ่ายต่างยอมซึ่งกันและกันนะครับต้องประนีประนอมยอมความกันนะครับมีอะไรก็ต้องอ่าโอนอ่อนผ่อนปรนแล้วจะดีนะครับพยายามอย่าแข็งมากเกินไปนะครับถ้าแข็งเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยคนที่ยังโสดเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่น่าห่วงเท่าไรแต่คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าสถานะเนี่ยก็ ต้องประคับประคองกันนะครับส่วนคนที่แบบ มากกว่าเพื่อนอะคุยแล้วมันมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนน่ะสถานะมันก็จะคลุมเครือนิดหน่อยนะครับก็มันก็จะยังแบบ คือจะปเหมือนเหมือนจะเป็นแฟนไหมก็ยังยังไม่ใช่นะแต่ว่าบางทีอะบางคนคุยไปไกลแล้วแต่ว่ามันก็ยังจะเป็นแฟนไหมก็ยังไม่ใช่หรือบางคนอาจจะ อ่าจะเป็นเพื่อนมันก็เป็นมากกว่านั้นนะครับดังนั้นคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้ก็ใจเย็นๆก่อนนะครับในเรื่องของอ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เรียกได้ว่าดีอย่างตอนนี้มีพระเกศนะครับอยู่ในภพกัมมะนะครับพระเกศอยู่ในภพกัมมะเนี่ยก็เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคอยผลักดันส่งเสริมในเรื่องของการงานนะครับการงานเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าอยากรุ่งเรื่องงานเนี่ยให้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานนะครับให้ลองขอพรต่อท่านนะครับก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบริษัทเนี่ยก็ไหว้ท่านนะครับก่อนออกจากบริษัทก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ไหว้ทำความเคารพต่อท่านนะครับแล้วจะดีกับตัวคุณนะครับหรือถ้ามีเวลาเนี่ยก็หาเวลาสวดมนต์สักวันละห้านาทีสิบนาทีนั่งสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะครับจะดีกับตัวของท่านเองนะครับก็ เรียกได้ว่าภาพรวมคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงไม่ได้เสียเยอะนะครับ ดวงไม่ได้เสียมากนะครับ ดวงไม่ได้อ่าแย่ แต่ว่าก็ต้องสู้ชีวิตนิดนึงนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ถ้าคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ต้องยอมกันหน่อย แต่ว่าถ้ายังไม่มีแฟนยังโสดเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงมากเลยนะครับ เพราะว่าดวงชะตาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับ ดวงชะตาถือว่าดีนะครับ แต่ พระอังคารเนี่ยกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ ก็จะดีกับคนที่เกิดราศีสิงห์อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าพระอังคารเป็นเกษตรนะครับ พอพระอังคารเป็นเกษตรเนี่ยก็ในเรื่องของบ้านหรือรถเนี่ย ก็มีโอกาสได้ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียงด้วยนะครับ พระอังคารย้ายวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนพระอาทิตย์นะครับก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกช่วงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็เรียกได้ว่า ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แล้วก็วันดาวพุธนะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ดาวพุธย้ายเนี่ยก็ย้ายรอบนี้เสียอย่างหนึ่งก็คือเป็นปรับนะครับ แต่ว่าก็ดีอย่างคือเข้าไปอยู่ในเรือนพระพฤหัสนะครับ เรียกได้ว่าพุธพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ที่เจรจาด้วยปัญญา เจรจาด้วยหลักของเหตุและผลนะครับ ดังนั้นใครเกิดราศีสิงห์ถ้าอยากมีตังมีทรัพย์นะครับ จะคุยจะพูดอะไรเนี่ยต้องมีเหตุและผลนิดนึงนะครับ พุธอยู่กับพฤหัสเนี่ยเราต้องเจรจาด้วยเหตุและผล เจรจาด้วยปัญญา เจรจาด้วยแนวคิด เจรจาด้วยความคิดนะครับ จะดีนะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ สู้ชีวิตต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ